สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งนะฮะ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงของ ปีใหม่อยู่ ก็ถือโอกาสนี้อวยพรทุกท่าน นะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ในการดำรงชีวิตประจำวัน วันนี้ก็ ขอพูดคุยในเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่มาหลายสัปดาห์แล้วในประเทศไทย นั่นคือเรื่องราคาของ หมูที่เรารับประทานกันแทบจะทุกบ้าน นะฮะทุกวันอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นอาหารหลักอันหนึ่ง ของคนไทยนะฮะโดยทั่วๆไป แต่ว่าผมก็อยากจะโยงเรื่อง ราคาสุกรหรือราคาหมูนี่กับการบริหารจัดการของบ้านเมืองโดยรัฐบาลสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตั้งแต่เริ่มมีข่าวออกมาว่าหมูแพงขึ้นเป็นลำดับตั้ง สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีการให้สัมภาษณ์โดยไหนหลายหน่วยราชการหลายบุคคล ทั้งทางภาครัฐและแล้วก็ทางภาค หน่วยราชการประจำด้วยกันนะครับ จะเป็นทางพาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัด ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมปศุสัตว์ ระดับรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปจนถึงตัว ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะก็มีการออกมา ให้ข่าวกันมากมาย แล้วมันก็แต่ละคนก็ให้มุมมองให้ข้อมูลที่ตนเองมีอยู่ในมือ ของตนเองแต่ว่าถ้ามองจากสายตาของชาวบ้านแล้วเมื่อมีการให้สัมภาษณ์โดยหลายหน่วยงานหลายบุคลากร มันก็ดูจะค่อนข้างสับสนนะฮะยิ่งท่านนายกก็บอกว่าเมื่อหมูแพง ท่านเลยไปโยงบอกว่างั้นจะต้องปลูกข้าวโพด ให้มันเพียงพอ นะฮะคือข้าวโพดเป็นอาหารสัตว์หรืออาหารหมูอย่างหนึ่งแต่มันดูว่ามัน การโยงระหว่างราคาหมูกับการปลูกข้าวโพดใหม่เนี่ยมันดูห่างไกลมากเพราะว่าจะปลูกข้าวโพดเพิ่มเติมหรือปลูกใหม่เนี่ย มันจะต้องใช้ใช้เวลาแล้วก็ท่านนายกก็ไม่ได้บอกว่า แล้วจะใช้เนื้อที่ที่ไหนเนื้อที่เดิมเพิ่มผลผลิตต่อไร่ หรือว่าจะไปตัดไม้ทำลายป่าเพื่อขยาย ไร่ของข้าวโพดให้มากที่สุดเท่าที่มาได้ความมันก็ไม่แน่ชัดแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆอย่างไร แต่ก็พวกเราก็แน่นอนเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วก็อยากจะรู้ความจริงก็พยายามจะ ค้นหาความจริงให้มากที่สุดผมเองก็ พอจะสรุปความได้ว่า เหตุที่ราคาหมูแพง ก็เพราะว่าจำนวนของสุกรที่จะเอามานำมาฆ่าเพื่อทำเป็นเนื้อหมูเนี่ยจำนวนมันลดลง สมมติว่าปีปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยสามารถที่จะผลิตสุกรได้ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านตัวต่อปี นะครับแต่ว่าในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมามันก็อาจจะหายไปเป็นจำนวนล้านล้านตัว มันก็ทำให้จำนวนของสุกรแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยมันน้อยลง เมื่อของมันน้อยลงคนยังอยากกินมากจำนวนคนผู้บริโภคมากราคามันก็สูงขึ้นเป็นธรรมดา คราวนี้มันก็มีคำถามคำที่สองว่า แล้วทำไม นะครับหมูมันถึงสุกรมันถึงน้อยลง นะฮะบางคนก็อาจจะบอกว่าเพราะว่าพ่อค้าหรือว่าผู้ผู้เลี้ยงหมูเนี่ยสู้กับราคาของอาหารพืชหรือว่า ปัจจัยของการผลิตไม่ได้ก็เลยต้องล้างมือยุติการเลี้ยงหมูชั่วคราว บางคนก็บอกว่าเพราะ โรคภัยไข้เจ็บนะฮะ แล้วก็กว่าจะทราบมันก็บอกว่าเป็นอาจจะเป็นโรค อหิวาที่มันระบาดไปที่หมูทั้งหลาย สำหรับผมเองหลังจากที่ได้ติดตามข่าวมาระยะหนึ่งแล้วก็เห็นว่าสาเหตุอันสำคัญคือโรคอหิวา ในหมู่สุกรทั้งหลายคราวนี้การจะเป็นโรคอหิวาได้เนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสะอาด เป็นสำคัญก็หมายความว่าได้มีการเลี้ยงสุกรทั่วประเทศไทย นะฮะหรือว่าในหลายฟาร์มส่วนใหญ่นั้นเนี่ย ไม่มีความสะอาดหรือว่าความสกปรกเป็นพื้นฐานมันไม่ใช่แค่ความสกปรกที่ฟาร์มหมูเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการขนส่ง หมูหรือว่าสุกรเนี่ยจากฟาร์มไปที่โรงงานฆ่าสัตว์รถที่บรรทุกหมูเนี่ยอาจจะไม่สะอาดก็ได้ นะครับเพราะว่าการที่จะเลี้ยงหมูเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสะอาดโดยเฉพาะลานหมูที่มักจะเป็นพื้นซีเมนต์เนี่ยจะต้องมีการล้างทุกวันเพื่อเอาอุจจาระหรือขี้หมูเนี่ยอะไรครับเก็บไปให้หมดเอาไปทำปุ๋ยหรือจะไปทำแก๊สชีวภาพก็ได้แต่ว่าต้องล้างฟาร์มหมูเป็นสำคัญอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็รถยนต์ที่รถบรรทุกที่จะขนสุกรเนี่ยก็ต้องมีการฉีดยาฆ่าเชื้อต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการที่เกิด เหตุของกรณีของอหิวาแพร่ระบาดไปที่สุกรเนี่ยหมายความว่ามันมีการหย่อนความรับผิดชอบของผู้ประกอบการและผู้ขนส่งต่างๆเหล่านี้ทำให้สุกรตายเป็นจำนวนมากคราวนี้มันก็ไม่ใช่แค่ว่าผู้ประกอบการที่ผิดพลาด หรือว่า ไม่ไม่เอาใจใส่อย่างที่สุดไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ควรจะเป็นในขณะเดียวเราก็ต้องถามบอกว่าแล้วชมรมก็ดีสหกรณ์ก็ดีเนี่ยได้มีการประชุมปรึกษาหารือ เข้มงวดกับ สมาชิกสหกรณ์มากน้อยแค่ไหนก็เป็นคำถามส่วนอันที่สองก็คือก็ต้องถามบอกแล้วก็เกษตรจังหวัดก็ดีแล้วก็โดยเฉพาะ ผู้แทนของกรมปศุสัตว์ซึ่งอยู่ในจังหวัดต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในจังหวัดที่เลี้ยงสุกรเป็นสำคัญซึ่งก็มักจะอยู่นะฮะบริเวณรอบๆปริมณฑลของกรุงเทพแล้วก็อาจจะบางจังหวัดที่ทางเหนือบ้างตะวันออกบ้างตะวันออกเฉียงเหนือบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ว่าได้มีการเข้มงวด มีการตรวจสอบดูสภาพ ของฟาร์มหมูหรือไม่ นะฮะคำตอบก็คงจะตอบได้ก็มันเกิดอหิวาก็หมายความว่าทุกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการองค์กรกลางจะเป็นสหกรณ์หรือจะเป็นสมาคมผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยก็หย่อนยานในเรื่องของความรับผิดชอบก็ไม่เป็นไรก็ต้องแก้แก้ไขกันต่อไปนะฮะอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่ที่สำคัญแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ต้องฝากมาที่รัฐบาลว่า เรื่องการบูรณาการของการบริหารราชการเป็นเรื่องที่สำคัญการติดตามหรือใช้คำภาษาอังกฤษว่าคำว่า monitor เนี่ยตรวจสอบเนี่ยของหน่วยราชการก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อไม่ให้มันอะไรเรื่องมันแดงขึ้นมาจนเป็นโรคอหิวาแล้วก็ไม่ได้มีการป้องกันเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ของการติดตามสอดส่องดูแลและเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการบูรณาการข้อมูลข่าวสารที่จะให้ต่อสาธารณชนไม่ใช่วันนี้นายกพูดเรื่องเอออย่างหนึ่งท่านรัฐมนตรีเกษตรก็พูดท่านอธิบดีปศุสัตว์ก็พูดนักวิชาการก็พูดผู้ประกอบการกันมันค่อนข้างจะเป็นลักษณะการบริหารราชการที่มันเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วมันก็ถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขนะแล้วก็ประเด็นปัญหามันก็คงจะมีมากขึ้นเพราะว่านี่เรื่องสุกรยังไม่หมดไปข่าวคราวในสองสามวันที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าทางเกษตรกร ชาวนาโดยเฉพาะ ก็เริ่มบ่นกันแล้วว่าปุ๋ยราคาปุ๋ยแพงขึ้น คราวนี้ก็ต้องคำถามคือรัฐบาลจะทำยังไงในเรื่องปุ๋ยกับอันที่สองปุ๋ยส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยเคมี นะฮะคราวนี้เราจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติไหมที่มาจากพืชจากอะไรหรือว่าจากมูลสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะรัฐบาลมีนโยบายอย่างไรแล้วก็เกษตรกรที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและใช้ปุ๋ยธรรมชาติในการเพาะปลูกนั้นเขาจะได้รับการประกันราคา หรือว่ารายได้เนี่ยสูงกว่า พืชไร่พืชสวนต่างๆที่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือไม่เพราะว่าเป็นการทำการที่จะช่วยในการที่จะรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติให้มันดีหรือว่าในอย่างหนึ่งเป็นการลดภาระของภาวะของโลกร้อนเป็นสำคัญแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ที่มันมีแผนมีขั้นตอนแล้วก็มีธรรมาภิบาลเป็นสำคัญอันนี้ก็ต้องขอวิงวอนกับทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นต้นปีอยู่นะครับเรื่องมันจะมีมากขึ้นเป็นลำดับ ก็อยากจะให้ทั้งฝ่ายรัฐบาลกับหน่วยราชการร่วมกับทั้งภาคเอกชนภาคเกษตรกรนั้นเริ่มวางแผนแล้วก็ดูเป็นเรื่องๆไปนะครับมันก็ไม่คงไม่ใช่เรื่องสุกรเดี๋ยวมันจะมีเรื่องไก่จะมีเรื่องปลา หรือจะมีเรื่องเนื้อวัวเข้ามานะครับไปจนถึงแพะแกะอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะวางมาตรการควบคุมอย่างไรเรามีวัคซีนเพียงพอหรือไม่ถ้ายังไม่มี จะมีการนำเข้าหรือว่าจะมีการค้นคว้าวิจัยหรือไม่นะครับอีกทั้งนะครับเรามันก็เราก็มีพันธกรณีระหว่างประเทศในเรื่องของการที่จะลดการใช้เคมีเพื่อลดภาวะโลกร้อนเราก็จะไม่ให้มีการรณรงค์เป็นนโยบายแห่งชาติไหม ในการที่จะลดการใช้เคมีภัณฑ์ทั้งหลายนะทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยาฆ่าแมลงนะครับอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำจะต้องมีแผนในขณะเดียวกันนั้น รัฐบาลก็ต้องคิดว่านะฮะจะทำอย่างไรในการที่จะช่วยเกษตรกรทั้งหลายที่จะลดต้นทุนการผลิต นะจะอุดหนุนจุนเจือกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายที่จะต้องทำไม่งั้นเราจะเป็นการที่มาแก้ปัญหาทางปลายทางคือเมื่อเกิดโรคระบาดหรือเมื่อราคามันตกก็ต้องเข้าไปพยุงกันสักทีหนึ่งจะเป็นนโยบายประกันราคาหรือจะเป็นนโยบายประกันรายได้อันนี้มันเป็นปลายทางแต่เราไม่ค่อยจะได้คิดไม่ค่อยจะได้ทำกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทางโดยเฉพาะปัจจัยการผลิตทั้งเครดิตนะครับ ทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ทั้งอุปกรณ์ นะครับทั้ง เคมีภัณฑ์หรือจะไม่ใช้เคมีภัณฑ์ยารักษาโรคต่างๆแล้วก็ระบบของการบริหารจัดการณตรงฟาร์มอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญระบบการขนส่งนะครับอันนี้อีกครั้งหนึ่งทางเกษตรกรก็เริ่มที่จะเรียกร้องว่าถ้าเผื่อฝ่ายขนส่งเนี่ยได้ได้ซื้อน้ำมันหรือว่าแก๊สหรือว่าจะดีเซลในราคาต่ำกว่าตลาดโดยทั่วๆไป ก็มีการการตั้งคำถามว่าแล้วทำไมให้กับทางฝ่ายขนส่งอย่างเดียวเกษตรกรก็ต้องใช้น้ำมัน มากมายน้ำมันดีเซลหรือจะน้ำมันเบนซินในเรื่องของการจะปั๊มน้ำในการที่จะเครื่องมือการเกษตรทั้งหลายมันก็ต้องใช้น้ำมันทั้งนั้นทำไมเขาจะไม่ได้ราคาต่ำในระดับเดียวกับผู้ขนส่งต่างๆอันนี้รัฐบาลก็ต้องคิดคราวนี้ประเด็นมันก็ถามบอกว่าที่ราคาน้ำมันมันแพงเนี่ยไม่ใช่เพราะราคาน้ำมันตลาดโลกมันแพงขึ้นมากมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นแต่เพราะว่าเรามีภาษีหลายอย่างเหลือเกินสมมุติว่าน้ำมันหนึ่งลิตรนะฮะเทียบกับของมาเลเซียยี่สิบบาทของเราก็ยี่สิบบาทโดยใกล้เคียงกันแต่ว่าของเรามีภาษีอีกสิบบาทเพราะฉะนั้นน้ำมันจุดเริ่มต้นของเราก็ประมาณสามสิบบาทก็สูงกว่ามาเลเซียสิบบาทเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือรัฐบาลจะต้องไม่ไปโทษว่าราคาน้ำมันเบนซินหรือราคาแก๊สในโลกมันสูงขึ้นลงพวกนี้ไม่ใช่รัฐบาลต้องกลับมาดูว่าภาษีต่างๆที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ประกอบการจากชาวบ้านทั่วไปนั้นจะเป็นภาษีศุลกากร นะฮะภาษีสัมปทานมิตรภาษีอะไรต่างๆภาษีไอการค้าขายต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็การเก็บเงินเข้ากองทุน น้ำมันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลจะตัดได้ไหมเพื่อจะลดต้นทุนนะครับแล้วให้มันถูกลงเพื่อผู้ประกอบการในภาคต่างๆของเศรษฐกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะอะไรครับสามารถที่จะคำนวณต้นทุนได้ต่ำลงแล้วก็จะทำให้เขามีภาระหนี้สินหรือต้นทุนสูงเนี่ยน้อยลงเป็นลำดับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องคิดทั้งระบบไม่ใช่เป็นเรื่องของการหมายความว่าไฟไหม้ป่าก็แก้กันทีมันต้องเริ่มคิดทั้งระบบเพราะว่าประเด็นปัญหามันจะมีมากขึ้นเป็นลำดับเพราะว่าเรายังอยู่กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า แล้วก็เศรษฐกิจของโลกมันก็ไม่ค่อยจะดีตลาดส่งออกมันก็แคบลงนะฮะมันต้องเริ่มตลาดภายในอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องคิดเป็นระบบว่าจะ ช่วยกันวางแผนแล้วก็มีมาตรการที่จะช่วยเหลือแล้วก็ในการที่จะส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศไทยภายในตลาดประชาคมอาเซียนเนี่ยหรือตลาดเพื่อนบ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างไรแทนที่จะต้องไปคิดถึงตลาดที่มันห่างไกลจากประเทศไทยหรือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นอเมริกาเหนือจะเป็นยุโรปจะเป็นเอเชียทางตอนเหนือก็ตามนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลควรจะต้องเริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วก็อธิบายความให้ประชาชนพลเมืองได้เข้าอกเข้าใจเพื่อจะได้รับการสนับสนุนแล้วเขาก็สามารถที่จะมีความมั่นใจมั่นคงในการที่จะดำรงชีวิตประจำวันได้ก็ขอคุยแค่นี้นะครับเรื่องหมูกับการบริหารราชการสวัสดีครับ